เชดเว้ย
ก็อธิบายความมติคณะกรรมการอคสนะครับมายื่นร้องเรียน
ได้ยินครับได้ยินครับอ้าว
เครือข่ายแล้วก็มาในนามของพี่น้อง ชาวอคส500ชีวิต500ครอบครัวจะร้องรับความเป็นธรรมจากทางดีเอสไอนะครับ
ความเป็นธรรมเรื่องอะไรครับเรามาร้องวันนี้
เงินที่อคสหายไป 2,000 ล้านครับ
2,000 ล้านหายไปได้ยังไงฮะ
จากกรณีการ ทำสัญญาที่ผิดระเบียบนะครับแล้วก็การไม่ปลดตามระเบียบพัสดุจัดซื้อจัดจ้างปี
ครับ
2560 นะครับ
ครับ
แล้วก็การละเว้นปฏิบัติหน้าที่ตามขั้นตอนนะครับมาตรา 151 กับ 157 นะครับ
อืม
เดี๋ยวยื่นก่อนเดี๋ยวสัมภาษณ์ใหม่ ยื่นให้เสร็จก่อนก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวสัมภาษณ์ทีเดียว
ของท่านคือ
อคสครับ
อคส.
ช่วย
ขอทราบนามหน่อยครับ
ก็ผมเกรียงศักดิ์นะครับ
ครับ
อาชีพวิสุทธิ์ผอ.อคสนะครับก็เพิ่งมารับหน้าที่ได้7 วันวันนี้วันที่7นะครับ
ครับ
เหตุการณ์ก็คือ รักษาการได้ใช้ กระบวนการ จัดซื้อจัดจ้างที่ผิดระเบียบผิดกฎหมายนะครับ มีการเร่งด่วน ในการทำสัญญาซื้อสัญญาขายแล้วก็มีการโอนเงินออกไป 2,000 ล้านบาทนะครับก็ก่อให้เกิดความเสียหายแก่อคสและรัฐนะครับมูลค่าตาม 2,000 ล้านบาทนะครับก็เลยมายื่นเรื่องทางดีเอสไอด้วยนะครับ
เป็นการทำงานของผอ.คนเก่าใช่ไหมฮะ
เป็นรักษาการเก่าครับ
รักษาการคนเก่า
ครับ
เขาผิดปกติมาหรือยังเรื่องนี้แล้วมันชัดเจนว่ามันมีความผิด
ผมมารับตำแหน่งวันที่ 10 กันยานะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนื่องจากว่ากระบวนการทั้งหมดอธิบายสั้นๆง่ายๆก็คือว่าสัญญาขายทำ3สัญญานะครับวันที่ 15 สิงหานะครับเมื่อทำเสร็จแล้วก็มาทำสัญญาซื้อวันที่ 31 สิงหานะครับหลังจากนั้นก็วันที่ 2 กันยาก็มีการโอนเงินล่วงหน้าทันที 2,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็ ผมก็มาในวันที่ 10 แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง วันที่ 15 นะครับวันที่ 16 กันยาก็มีการออกบันทึกขอเรียกประชุมกรรมการเป็นการฉุกเฉินในวาระเร่งด่วนในเรื่องของการทบทวนสัญญานะครับเรื่องของโครงการถุงมือยางนะครับซึ่ง ได้มีการประชุมคณะกรรมการไปเมื่อวานนี้นะครับมติของคณะกรรมการก็คือ 1 ระงับโครงการนะครับ 2 ก็คือ ให้ดำเนินคดีนะครับประสานกับทางดีเอสไอกับปปงเพื่ออายัดบัญชีนะครับอันนี้คือมติหลักของการประชุมเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะแล้วเขาหมายถึงว่าเขาเบิกเงินออกไปเนี่ยไปใช้เท่าไหร่แล้วคะ2,000 ล้านเลยหรือเปล่าหรือว่าบางส่วน
เราจ่ายเงินไปแล้ว 2,000 ล้านนะครับก็คือบริษัทคู่สัญญานะครับรับเงินไปเรียบร้อย 2,000 ล้านนะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าเราไม่แน่ใจว่าเขาได้เอาไปใช้อะไรแล้วเราบ้างนะครับก็เลยประเด็นก็คือว่าก็ต้องมาขออายัดบัญชีนะครับ
จากการจัดซื้อจัดจ้างดังกล่าวเนี่ยอยู่ในอำนาจของรักษาการผอคนเดิมไหมฮะ
ประเด็นก็คือว่าเวลาจะเปิดให้มีคนเข้ามาซื้อมาขายของให้เราเนี่ยในหน่วยงานราชการก็ต้องมีการเปิดประมูลนะครับตามพรบพัสดุปี
ครับ
60 แต่ปัจจุบันในโครงการนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการเปิดประมูลนะครับก็คือระบุไปเลยว่าทางบริษัทหนึ่งที่เข้ามาอคส.จะซื้อมูลค่าก็ประมาณ
เออ
112,500 ล้านบาทนะครับ จำนวนปริมาณของถุงมือยางก็ประมาณ 500 ล้านกล่องนะครับอันนี้คือหลักฐานชัดเจนความผิดชัดเจนนะครับการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ตามพรบพัสดุปี
ครับ
60 ด้านกับการขายเองก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้ผู้อื่นเข้ามามีส่วนร่วมในการเข้ามาซื้อนะครับก็คือระบุไปเลยว่ามีผู้ซื้อมา3รายนะครับก็คือ รายที่1ก็จะเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับทุเรียนอบแห้งส่งออกนะครับบริษัทที่2ก็จะเป็น สำนักงานทนายความนะฮะรับอำนาจมา บริษัทที่3ก็จะเป็นบริษัทบริหารทั่วไปนะครับก็รับอำนาจมาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือเหมือนจะเป็นตัว buffer ขึ้นมาหนึ่งกลุ่มนะครับก็ไม่เปิดโอกาสให้ผู้อื่นเข้ามาถ้ามีส่วนร่วมตรงนี้นะครับก็เลยเป็นชัดเจนว่าผิดเรื่องของพรบพระราชพัสดุปี
ตามปกติอะค่ะในการที่ผออยู่ในตำแหน่งรักษาการนะคะ จะมีข้อจำกัดหรือในการทำสัญญาลักษณะอย่างนี้ได้ไหมคะ
หมายถึงว่าวงเงินอะไรเงี้ย
หมายถึงวงเงินหรือในคนที่เป็นรักษาการนะคะ
อ่า
โดยข้อบังคับขององค์การคลังสินค้านะครับผอ.เองเนี่ยมีอำนาจอนุมัติโครงการได้ไม่เกิน 25 ล้านนะครับในกรณีที่ มีมูลค่าสูงกว่า 25 ล้านก็ต้องแต่ไม่เกิน 50 ล้านนะครับผู้อำนวยการสามารถร่วมกับประธานกรรมการได้นะครับส่วนถ้าเกิดกรณีที่มูลค่าเกิน 50 ล้านนะครับต้องขออนุมัติจากคณะกรรมการเท่านั้นนะครับซึ่งโครงการนี้ไม่ผ่านการอนุมัติจากคณะกรรมการครับ
ค่ะคือทำเองโดยพนักงานถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ
หมายถึงว่าจำนวนเงินที่จะอนุมัติได้เนี่ยก็คือเป็นรักษาการผอหรือเป็นผอตัวจริงก็ทำได้ถูกต้องไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ ทีนี้มันจะส่งผลต่อสถานะขององค์กรไหมคะหมายความว่าเรา5 ปีที่ผ่านมาเราขาดทุนสะสมเยอะแล้วก็ตอนนี้เงินถูกนำไปใช้ ในตรงนี้อีกอ่ะ
การขาดทุนสะสมการขาดทุน ผลการดำเนินงานไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินยอด 2,000 เพราะว่ามันคนละส่วนกัน แต่ 2,000 นี้อาจจะมีเป็นค่าใช้จ่ายของอคส.หรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของสตง.ว่าจะตั้งสำรองหนี้สูญหรือไม่นะครับซึ่งถ้าเกิดสตง.ตั้งสำรองหนี้สูญก็จะกระทบกับ ผลการดำเนินงานของอคส.ครับ
ตอนนี้คือหมายถึงขั้นตอนเนี่ยแล้วเสร็จไปแล้ว ก็คือสั่งไปแล้วมัดจำไปแล้วก็ต้องจ่ายงวดที่เหลือและนำของมาอันนี้เราสามารถคัดค้านหรือว่ายกเลิกหรืออะไรยังไงได้ เพราะมันมีความผิดปกติ
ตอนนี้เราระงับโครงการไปแล้วครับ
ระงับไปแล้ว
คือค่ะ
ครับคำสั่งของบอร์ดมติของบอร์ดคือระงับโครงการไปแล้ว
ค่ะคือที่ ค่ะที่จ่ายไปก็คือจ่ายไปแค่2,000 ล้านคือมันเป็นงวดของปีถูกต้องไหมคะที่จะต้องจ่าย
2,000 ล้านคือเงินจ่ายล่วงหน้า
ล่วงหน้า
ครับโครงการนี้ไม่ได้มีการพิสูจน์ว่าผู้ค้าไม่ว่าจะเป็นคนขายหรือคนซื้อมีความสามารถทางการเงินหรือไม่นะครับก็มีการจ่ายเงินล่วงหน้าไป2,000 ล้าน
แปลว่าบริษัทที่เกี่ยวข้องอะค่ะหมายถึงว่าเราไม่ได้ตรวจสอบคุณสมบัติตรงนั้นว่าเขามีเกณฑ์คุณสมบัติเหมาะสมหรือไม่
โดยระยะเวลาทำการโดยเร่งด่วนนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบคือ 25 สิงหาทำสัญญาขาย3สัญญา31 สิงหา ทำสัญญาซื้อ1สัญญานะครับ1 กันยาครม.มีมติพิจารณาเห็นชอบตั้งผมเป็นผู้อำนวยการคลังสินค้านะครับแล้วก็วันที่10ผมก็มารับงานนะครับสังเกตว่ากระบวนการเร่งด่วนนะครับ2 กันยาโอนเงินแล้วนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมามันไม่เคยมีลักษณะนี้ถูกไหมคะที่อคส.อะค่ะ
เท่าที่ผมทราบยังไม่มีนะครับ
อันนี้เป็นเคสแรก
เท่าที่ผมทราบนะครับครับ
ที่นำเงินออกไปใช้โดยพลการ
ครับ เท่าที่ผมทราบ
แล้วเราถามได้มีการตรวจสอบหมายถึงว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหมายถึงว่าบริษัทที่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติอะไรต่างๆนี้เราได้ตรวจถึงตรงนั้นด้วยไหมคะหมายถึงเรา
ในกระบวนการผมไม่แน่ใจว่ามีการตรวจสอบไหมแต่โดยหลักการแล้วถ้าเกิดเข้าตามกระบวนการปกติของราชการก็ต้องมีการตรวจสอบ ความฐานะการเงินของผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการนี้เนี่ยมีมูลค่าสูงมากอย่างน้อยที่สุดเนี่ยควรจะเชิญทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในฐานะผู้บริหารนะครับไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเงินวางแผนทางธุรกิจครับวางแผนการจัดการสต็อกการขนส่งเหล่านี้ต้องมีการทำแผนทั้งสิ้นแต่ไม่มีเลยครับ
ท่านครับ 2,000 กว่าล้านที่จ่ายไปเราระงับโครงการไปแล้ว 2,000 ล้านเรียกคืนมาได้ไหม
นี่ก็ต้องเป็นภาระของต้องรบกวนเป็นภาระของทางท่านอธิบดีดีไซน์กับปปง
อ๋อ อ๋อ
DSI ค่ะพูดเลย
ครับ
ทาง DSI
ว่าจะตรวจสอบยังไงต่อจากนี้ค่ะ
คือผมเนี่ย เดี๋ยวรับเรื่องไปก็ต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบนะครับ ทีนี้มันก็จะมีแยกอยู่สองลักษณะคือเมื่อกี้ได้คุยกับท่านแล้ว มันจะมีส่วนหนึ่งที่ท่านจะไปยื่นที่ปปช.นะครับ ก็อาจจะมีลักษณะของเจ้าพนักงาน นะครับอย่างที่ท่านบอกคือ157นะฮะมันก็จะถูกแยกออกว่าจริงๆเนี่ยของเราเนี่ยอาจจะสืบสวนในฐานความผิดที่เกี่ยวข้องนะครับว่ามันจะมีลักษณะเป็นคดีพิเศษหรือเปล่านะครับเพราะว่า มีการกระทำความผิดโดยสองลักษณะที่ผมบอกแล้วก็คืออาจจะเป็นฐานเจ้าพนักงานกระทำความผิดนะครับและอันที่สองเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับ มีลักษณะการทำในลักษณะเหมือนฉ้อฉลก็คือเอาเงินของทางนี้ออกไปนะครับก็เรียนเบื้องต้นว่าเดี๋ยวผมจะให้ทางท่านรองสุพัฒน์นะครับกับผอ.สำนัก ไปดูแลในรายละเอียดอีกทีหนึ่งก็ตอบเร็วๆตอนนี้ตอบไม่ได้เพราะทางนี้เขาก็เพิ่งมายื่นให้ผมนะครับก็ต้องตอบอย่างนี้
คือหมายความว่าก็คือจะหาข้อมูลก่อนเพื่อไปพิจารณาว่าจะเข้าหลักเกณฑ์ให้คณะกรรมการคดีพิเศษพิจารณาได้หรือไม่
ครับมันก็ต้องมาดูว่าลักษณะที่เขายื่นมาเนี่ยความผิดมันน่าจะเป็นความผิดฐานอะไรนะครับ
เข้าข่าย
ครับครับ
จะไปเป็นคดีพิเศษได้หรือไม่
ครับครับครับ
เรียนถามนิดนึงฮะรักษาการยังอยู่ในประเทศไทยป่ะ รักษาการที่คนที่เซ็น
อันนี้ผมไม่ทราบ
ไม่ทราบเพราะป่านนี้ไปไหนแล้วเราก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ครับ
เขาได้รับหนังสือหรือยังคะหมายถึงว่านายกมีคำสั่ง14อันเนี้ย
โอเค
บัญชาของท่านนายกก็ได้แจ้งท่านได้แจ้งคุณรุ่งโรจน์ไปเรียบร้อยแล้วครับ
เรื่องเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เราไปยื่นปปชแล้วด้วยเหรอคะปปช
ปปงครับยื่นแล้วครับ
เอายื่นไปเมื่อไหร่คะปปช
เมื่อเช้า
เมื่อเช้านะคะปปช
ปปงครับ
ปปง
ปปง
แล้วปปชจะเป็นยื่นเมื่อไหร่
ปปชจะยื่นอาทิตย์หน้าครับ
อ๋อครับ
อาทิตย์หน้ายื่นปปชด้วยนะคะอาทิตย์หน้า
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น3
ได้
อันเลยนะครับ
สามนะคะสามหน่วยงาน
ครับผม
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
เรื่องนี้นี่ท่านพบความพิรุธตั้งแต่ก่อนท่านมาดำรงตำแหน่งตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
อะไรครับ
ผมหมายถึงพบพิรุธแปลกๆมาตั้งแต่ก่อนที่ท่านอยู่ตรงนี้ ครับ
ผมเริ่มงานวันที่10 กันยานะครับโดยหลักการเนี่ยผมก็มีการเรียกงบการเงิน
อ๋อนี่เอง
มาวิเคราะห์ว่าจุดแข็งจุดอ่อนของอคส.ในฐานะการเงินอยู่ตรงไหน ก็พบว่าพบพิรุธว่าไม่ใช่พบความผิดปกติ เนื่องจากว่าฐานะการเงินของอคส.เดือนสิงหากับกันยายนเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงโดยเฉพาะเงินฝากบัญชีธนาคาร หายไป 2,000 ล้านนะครับก็เลย เรียกข้อมูลขึ้นมาก็พบว่ามีการทำสัญญาเหล่านี้อยู่นะครับก็เลย นำเรียนท่านประธานกับท่านรัฐมนตรีที่กำกับดูแลนะครับซึ่งท่านกำกับดูแลก็
เป็นเพราะท่านผ่านมาได้ที่ท่านมาอยู่
ใช่ครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับเราก็ท่านก็ได้รับ การสนับสนุนจากท่านนะครับในการที่จะสั่งการ บัญชาทั้งหลายแหล่นะครับในการที่จะ ให้ผมทำงานได้โดยสะดวกครับ
คือเขาอ้างว่าผ่านการเห็นชอบจากประธานบอร์ดอะค่ะไม่ทราบว่ามันมีมติอะไรรับรองหรืออะไรไหมคะ
อันนี้ผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าในรายงานการประชุมของคณะกรรมการเดือนที่แล้วก็ไม่มีระบุเรื่องนี้นะครับไม่มีวาระเรื่องนี้นะครับ
แต่ที่ความผิดปกติแน่ๆคือไม่มีการเขาเรียกอะไร เปิดให้เปิดซองประมูลให้
ถูกต้องครับ
หนึ่งแล้วก็สองคืออนุมัติให้การจัดซื้อสร้างเกิน25 ล้าน
ถูกต้องครับ
อันนี้หลักๆสองเรื่องเลยแล้วมันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ไปตรวจสอบ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เซ็นคนเดียวรักษาการเซ็นคนเดียวฮะมีคน
ใช่ครับ
อำนาจเซ็นคนเดียว
ขอทราบชื่อท่านผอ.หน่อยนะครับผม
เพียงศักดิ์ครับ